ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อ้าวไปช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อนกันบ้างคุณผู้ชมคราวนี้เป็นชาวบ้านที่อำเภอหนองเสือที่ปทุมธานีนะเขาบอกเขาเดือดร้อนมากเลยไปยื่นคำร้องขอใช้น้ำบาดาลแต่ถูกปฏิเสธทั้งๆที่อยู่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลหนองเสือแค่ห้าร้อยเมตรทำไมถึงถูกปฏิเสธนะคะติดตามได้ในเที่ยงร้องทุกข์กับคุณจั๊ด
ครับ
ธีมะค่ะ
เที่ยงร้องทุกข์กลับมาแล้วครับมาว่ากันในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ฮะพูดถึงเรื่องของเมืองไทยนี่ทุกเรื่องน้ำกินน้ำใช้มันเยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำประปาไม่ว่าจะเป็นประปาภูเขาไม่ว่าจะเป็นประปาจากคลองชลประทานประปาที่เราใช้กันในกรุงเทพหรือว่าหัวเมืองต่างๆวันนี้เรามาถึงคราวของเจ้าของทุกข์ฮะพิกัดบ้านของเขาอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับห้า หมู่ที่ห้าด้วยตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีดูสิครับ บ้านเลขที่กับหมู่เนี่ยน่าจะสร้างความสุขเพราะบ้านเลขที่คือ ห้าสิบห้าทับห้า แล้วอยู่หมู่ที่ห้า ฮ่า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  ห้าถึงสี่ครั้งแต่ตอนนี้ระทมทุกข์มากครับคุณผู้ชมครับไม่มีน้ำใช้ฮะ ไม่น่าเชื่อนะคุณนี่คือจังหวัดปทุมธานีที่เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย และที่สำคัญคือบ้านหลังนี้ครับอยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลตำบลหนองเสือเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นและผมไม่เชื่อว่าที่สำนักงานใหญ่ของเทศบาลจะไม่มีน้ำใช้ถูกไหม แต่ทำไมที่เทศบาลมีน้ำใช้แล้วบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปแค่ห้าร้อยเมตรเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าไกลนะฮะ ทำไมเขาถึงไม่มีน้ำใช้ไปร้องเรียนแล้วครับ เดี๋ยวทางเทศบาลนั้นต้องเรียกประชุมก่อนเพราะว่าทุกอย่างนั้นมันมีทั้งเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็มีเรื่องของการใช้จ่ายก็เลยต้องรอไปจนกว่าจะมีการประชุมของสภาเทศบาลเพื่ออนุมัติขอเชื่อมต่อท่อประปาจากสำนักงานเทศบาลไปยังบ้านหลังนี้เอ้าเดี๋ยวเราจะตามกันต่อไปนะครับหวังว่า ผมว่าไม่น่าจะเกินเดือนมั้งบ้านหลังนี้น่าจะมีน้ำใช้แล้วอะแค่ต่อท่อออกไปเท่านั้นเองนะฮะงั้นฝากเรื่องนี้ไปยังเทศบาลตำบลหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับเดินลงไปจากสำนักงานเทศบาลลองไปเยี่ยมเยียนบ้านนี้หน่อย ไถ่ถามกันหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็ถ้าทำได้เอาน้ำไปถึงบ้านเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นั้นดีที่สุดครับอย่าลืมครับว่ามีทุกแบบไหนส่งทุกของท่านมาได้ที่รายการของเราตรงนี้เพราะทุกของท่านคือทุกของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ครับ
ขอบคุณคุณจัดและทีมข่าวด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ